VOLK Caravelle T หก อัปเกรดช่วงล่างด้านหลัง ให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง ความสุขของการเดินทางกับการนั่งโดยสารที่นุ่มนวลนั่งสบายในรถ VOLK Caravelle ไม่ว่าจะเป็น ที ไฟว์ ที ซิก โดยโช้คอัพ OZY คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานโช้คอัพ OZY แบบ monotube sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมันโช้คอัพ OZY แบบ sub tank มาพร้อมปุ่มปรับทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ VOLK Caravelle T ไฟว์ T หก อัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยโช้คอัพ OZY แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน มาพร้อมปุ่มปรับทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ นอกจากนี้โช้คอัพ OZY ยังมีระบบวาล์ว Auto คอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีดทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงขับขี่อย่างมั่นใจ สมรรถนะหนึบนิ่ง ท่านที่ใช้รถ VOLK Caravelle ไม่ว่าจะเป็น ที ไฟว์ T หก อย่าอัปเกรดช่วงล่างด้านหลังให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายโช้คอัพ OZY แบบ sub tank ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานโช้คอัพ OZY มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงโช้คอัพ OZY ที่มีระบบวาล์ว Auto ควบคุมการดีดของคอยสปริงได้ดี ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้คอัพ OZY จะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วงจะทำงานสัมพันธ์กับการดีดของคอยสปริงทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงโช้คอัพ OZY มาพร้อมปุ่มปรับทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆด้านหลังในรถ VOLK Caravelle ไม่ว่าจะเป็น ที ไฟว์ T หก นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ความสุขของการเดินทางกับการนั่งโดยสารที่นุ่มนวลนั่งสบาย ในรถ VOLK Caravelle T ไฟว์ T หก นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง VOLK Caravelle ติดตั้งโช้คอัพ OZY แบบ sub tank ปรับทั้งหมด สามสิบสอง ระดับ นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายสนใจติดต่อ เมิร์สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด